สวัสดีครับพบกับผมพี่เก่ง chanal วันนี้ผมจะมารีวิวนี่ครับนี่เลนส์มือถือนะครับท่านผู้ชม อันนี้ผมก็ได้มาจากอ่า ร้านค้าออนไลน์นะครับผมในราคา หลักสิบนะครับผมนี่ ผมไม่รู้ว่ามันจะใช้ได้ดีหรือเปล่านะครับเพราะนี่มันสั่งมาจากประเทศจีนนะครับ ท่านผู้ชม นี่ครับอันนี้ยี่ห้ออะไร แล้วเขียนว่า ศูนย์จุดสี่ห้า PHONE LENS นะครับท่านผู้ชมเนี่ยอ่านะครับ มันไม่มียี่ห้อนะมันเขียนมาแค่นี้แหละนะครับ ศูนย์จุดสี่ห้า นะครับผมผมไม่รู้ว่ามันจะซูมได้ ไม่ใช่มันเป็นเลนส์วายนะครับมันเป็นเลนส์วายไม่ใช่เลนส์ซูมมันเป็นเลนส์วายเลนส์กว้างนะครับท่านผู้ชม นะครับแล้วมาแกะกล่องกันเลยเนาะเดี๋ยวให้ดูดูรอบๆก็รอบๆก็มีอะไรเป็นภาษาอังกฤษแบบนี้ อ่านไม่ออก นะครับท่านผู้ชม นะครับเดี๋ยวจะแกะดูข้างในว่ามีอะไรมาบ้างนะครับอันนี้ผมก็แกะทดสอบไปแล้วครับเลยก็จะไปรีวิวให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับว่า เออข้างด้านในมีอะไรบ้าง แล้วก็จะมีถุงแบบมานี่ให้มาใส่นะครับถุงผ้าแบบนี้นะครับท่านผู้ชม ไว้ใส่เลนแบบนี้นะ แล้วก็มีนี่ครับนี่ มันที่ตัวหนีบผ้าเอาไว้หนีบ แบบนี้นะครับท่านผู้ชม เออว่ะ ก็โอเคนะมันมีตัวยางแบบนี้ด้วยเนี่ยไหมท่านผู้ชมนี่มันมียางแบบเนี้ยเห็นไหม เอออุ้ยกล่องเห็นไหมเนี่ยนี่นี่เห็นไหมมันมียางรองตรงเนี้ยนะ ไว้รองไม่ให้มันโดนกระจก หน้าจอโทรศัพท์นะครับ อืมโอเคนะ ก็มีอะไรบ้าง นี่ครับตัวเลนครับโอ้ตัวเลนไม่โคตรใหญ่ <laughs> ดูท่านผู้ชมโอ้เขามีฝาปิด ปิดข้างบนปิดด้านล่างด้วยนะครับท่านผู้ชม มานะครับนี่เขียนโอ้มีเลนส์ macro ด้วยครับ เลนส์ macro แล้วก็เลนส์วายนะครับผมเพราะว่าสองตัวนี้มันต้องประกบคู่เข้าหากันนะครับ นี่นะครับผมอันนี้เป็นเลนส์ macro นะครับเป็นเลนส์ซูมเนาะอันนี้เป็นเลนส์วายนี่คือเลนส์กว้างนะครับพอเวลาใช้งานคือว่า ถ้าจะใช้งานเลนส์กว้างแล้วก็ต้องประกบเข้าหากันแบบนี้นะครับมันเป็นเกลียวนะครับประกบเข้ากันแบบนี้นะครับท่านผู้ชมเนี่ยแบบนี้ นั่นแหละเดี๋ยวผมจะทดสอบให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับว่าเออมันจะใช้งานยังไงนี่เราก็แกะฝาออกมาแบบนี้เนาะ เราแกะฝาอุ้ยนี่แกะฝาล่าง นี่ครับแล้วเราก็ใส่มาตรงเนี้ยมันจะเป็นเกลียวแบบนี้ครับท่านผู้ชมนะครับประกอบเข้าหากันแบบนี้เลย ฟึ่มแบบนี้เนาะนี่ ปึ๊บอ่า เดี๋ยวอยู่เป็นรูปลักษณะแบบนี้นะครับท่านผู้ชมนี่เห็นไหมปิ๊บปิ๊บปิ๊บแหมเดี๋ยวผมจะลองใส่ให้ดูนะครับตอนนี้ไม่ได้ใส่เลนส์นะครับผมเดี๋ยวผมจะลองใส่เลนส์ให้ดูนะมันจะกว้างขึ้น สักเท่าไหร่นะครับท่านผู้ชมนี่ปึ๊บจะลองใส่ให้ดู ฟาบนี่เลยอุ้ยอุ้ยอุ้ย นี่ครับ นี่ อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องให้มันตรงกลางเนาะ มันเหมือนไม่ตรงกลางอะ อ่าเห็นไหมนะท่านผู้ชม นี่เมื่อสักครู่นี้ มันมันแคบใช่ไหมครับพอใส่เลนส์ปุ๊บมันกว้างอ่ะ เฮ้ยถือว่าใช้ได้นะครับท่านผู้ชม นี่เห็นไหมครับนี่อุ้ยมันมันมันกว้างแล้วมันเห็นมันเห็นหมดเลยนะ ไม่ดูแล้วดูด้านหลังเนี่ยมันเห็นกว้างขึ้นมานะครับท่านผู้ชม จากแคบมานี้แล้วกว้างออกมาประมาณนี้ คือว่าคือว่าใช้ได้นะครับเดี๋ยวผมจะลองถอดให้ดูนะ ถอดออกปุ๊บนะนี่ครับนี่ตอนตอนไม่ใส่เลนนะนี่ไหมมันจะแคบลงแบบนี้เลย เดี๋ยวพอใส่ปุ๊บ ปุ๊บแบบนี้นะ ปั๊บมาเห็นไหมล่ะครับท่านผู้ชม โอ้ว้าวโคตรเจ๋งอ่ะเฮ้ยอันนี้ราคาหลักสิบนะครับผมผมได้มาเท่าไหร่หกสิบกว่าบาทนะครับพร้อมรวมค่าส่งนะ อืมหกสิบกว่าบาทรวมค่าส่งด้วย แต่ส่งมาจากประเทศจีนนะครับโอ้ก็หลายวันอยู่เหมือนกัน แต่ก็โอเคนะแพ็คมาอย่างดีด้วยนะครับท่านผู้ชมถือว่าโอเคนะครับสินค้าจากประเทศจีน โอเคราคาหลักสิบแต่ คุณภาพ หลักพันใช่หรือเปล่าไม่รู้ <laughs> ครับเดี๋ยวมันมีอะไรติดเด่นๆตรงเนี้ย ไม่ใช่สิอุ้ยอย่ามือไปรูปดิมันเป็นเหมือนอะไรก็ไม่รู้ เฮ้ยเดินเป็นรอย อะไรผู้ชม หาคลิป รีวิวนี่ก็คงจะมีแต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่อง พี่เก่ง chanal ด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับผมไปแล้วเดี๋ยวจะไปลองใช้เลนดู เจ๋งๆนี่โคตรเจ๋งไหมล่ะ ฟิงแน่แล้วก็ ฟิงแน่โอ้โคตรเท่เลย